สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับ Dota 2 หกจุดแปดหนึ่ง นะครับ มีการปรับเปลี่ยน Hero เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เรามาดูไฮไลท์กันนะครับ เริ่มต้นด้วย Abaddon นะครับ สกิลไม้ตายนะครับ ถ้าเราออก Aghanim นะครับ เราจะดูดรับความเสียหายนะครับ ของเพื่อนรอบๆ เก้าร้อย เลนนะครับจำนวน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาเข้าตัว Abaddon นะครับ ถัดมาครับอ่า Brewmaster นะครับ สกิล passive นะครับ ถ้าเกิดอัพแล้วนะครับ แล้วเราไม่ไม่โจมตีใน สิบ วินาทีนะครับ การโจมตีครั้งถัดไปของ Panda นะครับ จะติด Critical Strike แน่นอนนะครับผม เช่นเดียวกันครับ ถ้าไม่โดนโจมตีนะครับ เป็นเวลา สิบ นาที สิบ วินาที การโจมตีของศัตรูครั้งต่อไปจะพลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถัดมาครับ ลูกแมงมุมนะครับ อ่า Poison Sting นะครับ ของลูกแมงมุมนะครับ damage แรงขึ้นนะครับ จาก สี่ เป็น แปด แปด damage ต่อวินาทีนะครับ นอกจากนี้ครับ อ่าความสามารถ Free Path นะครับ ก็คือเดินทะลุนะครับ ปกติเนี่ย ถ้าเกิดศัตรูมองเห็นเนี่ย อ่า แมงมุมจะถูกยกเลิกความสามารถนี้ทันทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต่อให้มองเห็นก็ยังวิ่งทะลุได้อยู่นะครับ จะทะลุไม่ได้ก็ต่อเมื่อถูกโจมตีนะครับ อย่างนี้ อ่า กฎเดียวกับ Blink Dagger เลยนะครับ อันนี้ ถัดมานะครับ สกิลขวางของเอิร์ธนะครับ ต่อไปนี้นะครับ creep มันจะไม่พยายามดันทุลังเดินไปทางที่แบบมีรูแล้วนะครับ นี่จะเดินจะขวางยืนเป็นระเบียบพร้อมเพรียงเหลือเกินนี่นะครับ อ่า นอกจากนี้ไม้ตายยังซัดใส่ Fog of War หรือว่าตัว Invis ด้วยนะครับ ถัดมาครับ อ่า สกิล Burn นะครับของฮัสกานะครับ ไม่ใช่ Off Effect แล้วนะครับ ดูอย่างตัวอย่างนี้นะครับ ออกจากเกาะก็ส่งผลเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกับเออร์ซ่านะครับ นี่ตัวนี้ถือว่ามาแรงเลยนะครับ เริ่มออกของ Off Effect ได้แล้วครับผม อืม ถัดมาครับ จากิโร่นะครับ ก็โอ้โหหลายสกิลเหมือนกันนะครับ เริ่มด้วยสกิลแรกนะครับ ก็คือสกิลพ่นไฟของเขานะครับ นี่ระยะเพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วยนะครับ นอกจากนี้ครับ Liquid Fire นะครับ เลเวล เลเวลสี่เนี่ย cooldown เหลือแค่ สี่ วินาทีเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ไม้ตายนะครับ ถ้าออกคาถาฟ้านะครับ หรือว่า Aghanim เนี่ย จะทำให้สกิลระยะสกิลนะครับ ไกลกว้างไกลขึ้นนะครับ ที่สำคัญคืออยู่นานของเดิมถึงเท่าตัวหนึ่งด้วยครับ เป็น สิบสี่ วินาทีนะครับ นี่ โอ้โห ถือว่าตัวนี้นี่น่าจับตามองมากนะครับ อืม หนึ่งพันแปดร้อย เลนนะครับ เมื่อสักครู่ อ่า Keeper of the Light นะครับ ถ้าเกิดออก Aghanim นะครับผม จะทำให้ อ่า อยู่ในรูปแบบของ Spirit Form นะครับ นี่ ซึ่งมันมีความสามารถพิเศษนะครับ ก็คือช่วงเวลากลางวันนะครับ จะทำให้มองเห็นกว้างขวางนะครับ นี่เป็นการเพิ่ม vision นะครับ ดูนะฮะ สังเกต นี่ นอกจากนี้ครับ สกิลแรกนะครับ ยังเอาไว้ heal เพื่อนได้ด้วยนะครับ เอา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage มา heal เพื่อน ถัดมาครับ ม้าแสงนะครับ สกิลฟ้าผ่านะครับ จะ slow เป้าหมายทุกตัวที่โดนด้วยนะครับ ศูนย์จุดห้า วิ แล้วก็ Lich นะครับผม ถ้าเกิดออก Aghanim นะครับ จะทำให้ไม้ตาย Chain Frost นะครับ ชิ่งแบบไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับผม นี่ โอ้โหก็ถือว่า จ้าบอยู่นะครับ นี่นะฮะอ่า อ่านอกจากนี้นะครับ Lich นะครับ skill Frost Armor ยังยังสามารถใช้ใส่สิ่งก่อสร้างได้ด้วยนะครับ ซึ่งทำให้คนโจมตีโดน slow ไปนะครับทางด้านมิลาน่าครับสอนมิลาน่านะครับ ก็มีระยะมองเห็นแคบลงนะครับ อืม จาก แปดร้อยหรือหกร้อยห้าสิบนะครับผม ถัดมาครับลีน่าถ้าออกคาถาฟ้านะครับผมไม้ตายนะครับ จะสามารถโจมตีใส่ Immune Magic ได้ครับผม นอกจากนี้ระยะของโจมตีปกติยังเพิ่มขึ้นเป็นหกร้อยเจ็ดสิบด้วยนะครับ ถัดมานะครับออมนิไนนะครับ skill Repel เนี่ยจะไม่ลบ buff ที่เป็นผลดีต่อฮีโร่แล้วนะครับ อ่า เยี่ยมเลยครับแหลมเลยนะครับ Shadow Demon นะครับ ออก Aghanim นะครับ ไม้ตายเนี่ยจะ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนการทำงานก็คือลบ cooldown เดิมออกนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นชาร์จแทนนะครับหนึ่งหนึ่งชาร์จก็คือหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะเติมชาร์จทุกๆสี่สิบวินาทีนะครับหนึ่งครั้ง อืม ถัดมาครับทักนะครับ Snowball นะครับ เปลี่ยนความสามารถก็คือเริ่มแรกมามันจะกลิ้งอยู่กับที่นะครับ พาเพื่อนร้อย เอ วี ไป แล้วก็สามารถดึงเพื่อนรอบๆไปได้ด้วยนะครับผม Vengeful Spirit นะครับ อ่า skill ออร่าของเขานะครับ ถ้าเกิดมีฝั่งตรงข้ามนะครับ มาฆ่ามันตายนะครับผมจะทำให้ คนฆ่าแล้วก็เพื่อนที่อยู่ในระยะ เก้าร้อย นะครับ โดนลดโดนลด damage นะครับผมนี่ <coughs> ถัดมาครับเป็นเซอุสนะครับ <coughs> ก็ skill แรกนะครับ ปรับปรุงให้ <coughs> ใช้งานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ นอกจากนี้ครับ ฟ้าผ่าหัวนะครับ สามารถกดลงพื้นได้แล้วนะครับ นี่แต่ว่ามันจะไป ใช้ใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะ สองร้อยห้าสิบ ตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ นอกจากนี้ครับไอ้พวก vision หรือว่าระยะมองเห็น wind wall อะไรอย่างนี้ก็แคบลงนิดนึงนะครับสำหรับ skill นี้ อ่า นี่นะครับเป็นไฮไลท์นะครับ Hero ที่มีการเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชัน หกจุดแปดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมีอะไรให้ติดตามอีกก็คอย รับชมกันให้ดีครับผม วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ อ่า สวัสดีครับ